กรรมอันใด ลูกได้ลวง แม่มีคุณล้นฟ้าแนวเท่ากะบ่มี ชีวิตลูกผู้นี้ บ่มีพี่ได้อาศัยไปทางได้คนชินชัง ด่าประนามคำเย้ย แม่ผมเอ๋ยมันนาคสมควรแล้วบ่มีแนวเสีย เอา ฝากแต่เพียงหลานเบา ลูกสามคนยังอ่อนน้อย อย่าพลอยได้ ให้ห่างเหือน นี่โน
แม่อีหลีล่ะแม่เจ้าบ่เรียโจรมันก็เรียโจรร้านได้น้อยสามคนนะเป็นอย่างแม่ปล่อยค่ะ
แม่จ๋า ลีตวนร้านหน่อยๆ3
แม่ครับ
คนเลยเนาะแม่
แม่บ่ให้อภัยมานพก็บ่เป็นหยัง มานพรู้โตดีว่ามานพเป็นคนบ่ดี แต่ว่า หลานสามคนยังน้อยอยู่ ไอ้สุริยาพี่นาง
ว่าจังไดน้องลา
พาจังไหนเอา
มานพบ่อยู่เฮือนหลังนี้ แต่ว่ามานพอยากฝากหลานไว้กับอ้ายกับอีแม่
มานพสิไปใส่
มานพจะไปตามทางของมานพ
ไปเลย
อยู่น้ำอายที่นั่นละ
มานพเป็นคนบ่ดี
บ่ต้องไปใส่มานพ
บักลูกพอดี มึงหนีไปเลย
ลูกหลาน
แม่ครับ ขั้นแม่บ่ให้น้องอยู่
ลูกสามคน พากันจุน
ผมฝากลูกกับเมียนะเด้อแม่
สุริยา
ผมสิไปน้ำนองครับแม่
สุริยา
แม่จ๋า
สุริยาอยู่
แม่จ๋าอภัยอามานพเถอะเนาะแม่บ่ซันไอสุริยะสิบ่อยู่น้ำยุพาได้แม่ แม่จ๋าอภัยซะเนาะแม่จ๋า อภัยเนาะแม่
แม่ว่าจะไหนครับ
มานพ
บักหลาหันมาหา
มานพ มานพลูกแม่
แม่
มานพ
สิหนีจากแม่อีหลีติลูก
มานพรู้ตัวดีว่ามานพเป็นคนบ่ดี มานพบาปนะ มานพไปก็สมควรแล้วล่ะแม่
บักหลาบ่ต้องไปใส่ อยู่น้ำอายกับอีเมนนะน้องหลาเนาะ
ไอ้สุริยา มานพเป็นคนบดีปานนี้อายก็ยังห่วงผมอยู่ที่ครับ
บอกเป็นหยัง อยู่น้ำอายนี่ล่ะ แม่ครับให้น้องไปนำสนองแม่เนาะ
แม่ได้มองดูหน้า ลูกชายอวยขึ้นมา จนสิบ้าแล้วทั้งแม่ เป็นคนรวย คนเห็น งามพ่อปานหน่วยแก้วเห็นแล้วผ่านตา ตกมาเดี๋ยวนี้นะคือฟ้าแสงกระทัน เว้นอีหยัง มาลองทาง มาสร้างเป็นแนวนี้ พ่อปานพี่ทั้งนา แม่นไผคิดน้อ อิจฉา มาทำสามจนยามมี
มานพเป็นตัวมานพเองแม่ มันจึงตกตามจมป่านนี้
ลูกชายแม่เป็นมอนทิน เบิดอนาคตแล้วคำแก้วอีแม่เป็น หรือป่าดินกันแกงลูกชายแม่แนวใจ เหลือแต่เพียง หัวใจ ย่างไปมา ได้ ลูกเป็นดินเป็นยา เป็นอย่างมา แม่บ่ได้ ความเป็นห่วงบ่ลืมหาย ยังเป็นสายเลือดเนื้อ ที่เคยได้ว่าหากแพ้ ลูกแม่เอ๋ย ป้าโน ลูกเป็นดิกเป็นยา เป็นอย่างมาแม่บ่นาย ความเป็นห่วงบ่ลืมหาย ยังเป็นสายเลือดเนื้อ ที่เคยได้มาหัก มาโนบ ลูกก็ยังเป็นลูกของแม่คือเก่า
มานพสำนึกทุกอย่างแล้ว
แม่ครับ ตกลงว่าแม่น้องอยู่น้ำแล้วแม่นบ่ครับ
ถ้าสุริยาบรังเกียจน้อง แม่ก็หักลูกแม่คือเก่า
สุริยาบรังเกียจทั้งแม่ทั้งน้อง บ่ว่าผู้ใดสิมาอาศัยใช้ค่าของสุริยา สุริยากับอยู่ผ้าพร้อมสิรับใบเบิดละครับแม่
แม่นจ้า
บักหลามีพี่สายดี บักหลาอยู่น้ำแม่นะลูกเนาะ
แม่ครับ ไอ้สุริยาคือกับ พี่นาง มานพรู้ตัวดีว่ามานพเป็นคนบ่ดี
มาโนบ
กราบขอบคุณแม่เลยล่ะ ที่แม่ให้อภัย มานพว่า ขันมานพอยู่นี่ต่อไป มันก็สิเป็นบาปติดตัวมานพไปตลอดชีวิต
มานพจะไปใส่ลูก
มานพสิไปศาลา
อ้าวมานพสิไปไสจ้า
มานพคิดดีไต่ตองดีแล้ว มานพสิฝากหลานไว้น้ำแม่น้ำพี่นางน้ำอาย
มานพจะไปใส่ลูก
มานพอยากสิขอแม่บวชล้างบาป แม่สิว่าจังใด
มานพ มานพ
ครับแม่
มานพคิดจังสันติลูก
มานพคิดไต่ตองดีแล้วละแม่
มันเป็นบุญของแม่ ที่มานพคิดได้จังสัน แม่ดีใจ แม่ดีใจเลยลูก
เป็นบุญเนาะพี่สุริยา
แม่ครับ
อาสุริยา
ข้าน้องตกลงใจว่าจังสัน แม่บ่ขาดน้องแม่นบ่ครับ
แม่บอกขาดน้องลูกแม่ดีใจ
สุริยาเองก็บ่ขาดคือกัน สุริยาพร้อมสิจัดงานบวชให้น้อง เอาจังสิเนาะแม่เนาะ
มาเลยลูก
ให้แม่ไปหาหลวงพ่อ ไปบอกเพิ่นว่าสิบวชน้องเด้อแม่เด้อ
บ่ได้ยากลูกคันลูกตั้งใจแบบนั้น แม่สิไปหา กองบุญกองบวชให้ได้ลูกเด้อ
ครับแม่
ก็ดีคือกันนั่นล่ะกูจะได้ไปเล่าพี่เล่าน้องพร้อมว่ามันสิบวช
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
โอ้ยโอ้ยสมควรแล้ว แม่นสังลาก็ได้ยายโอ้ยโอ้ยนอ โอ้ยลันนาม ละ อาวสานสุดท้ายขยายก่อนสอนลายไหม หน้าผาใสส่องแจงแสงลาสง่างาม เดี๋ยวบังใสยามยามเบยเบิกฉลังสี และสมีเงางามพุ่งมาจวนแจงแสงไฟฟ้าลันจวนก็ลดย้อนผู้เมื่ออยู่เมื่อนอนบ่จักลูกและเต่าคนเฒ่ากะยางเส คิดอยากแน่เข้าสิได้ไกลห่างดอกกันนี้จากปีใดเด้อขาจังสิมาขั้นเห็นหน้า แล้วขอให้ศรัทธาตั้งทำบุญหนุนทรง ขอให้สมประสงค์เจ้าท่านไปเล็กหน่อยให้ขึ้นรอยลวงใส่พัน อายุนั่นในร้อยกว่าพันวาสา ฉันสิขอลาเด้อ ลาเด้อให้อยู่ยืนยาวมัน ผูกสัมพันธ์กันไว้ในใจเด้อคุณพ่อ มือนี่น้องานกระเบิดทอนี่ปีหน้าจังคอยฟัง เสียงมาเรื่องตึงตั้งห้องโฮโฮเซล นั่งเป็นแถวเป็นซุ้มกลุ่มเหนือหรือใต้ หัวใจทั้งคอยเห็นไว้ไว้สิได้ ห่าง ลากขี่รถไปน้ำทางเลี้ยวงวกหลังงวกหนาหาสู่ผู้ประสงค์ สิได้กลับตาคงคืนทินแดนสกล จากสิดนปานใดจังสิมาขันเห็นเจ้าลาลาคนเมาคนฟ่อนหน้าเวที ผู้ที่มวนเด้อแฟนเด้อผู้ที่ยืนบาดแบ่งติดเพิ่งแม่นซอยเชีย จนอ่อนเปียเชิงมวนดอกเชิงเมา บุญบ้านเฮาเนาะขาจังได้มาห้อมตุ่ม เห็นแฟนแฟนแห่หุ่มใจนางก็อบอุ่น กราบขอบคุณ ทุกท่านวันนี้ที่มวลยิน และทั้งว่ามือนี้สิ้นสิพินตาลากาบ เครื่องประดับบนเวที หมู่พวงมาไล่หอยแขนเป็นย้อยเป็นปุ่มเป็นซุ้มขอลากร ลำจนอิดจนอ่อน กะลดลอยลาหาก้าวยังบ่ไหว สิได้กราบเต้าของคืนทินแดนสกล จากสิดนปานใดจังสิมาขันเห็นเจ้า ลาลาคนเมาคนฝ่อนหน้าเวที ผู้ที่มวนเด้อแฟนเด้อผู้ที่ยืนบาดแบ่งติดเพิ่งแม่นซอยเชีย จนอ่อนเปียถึงมวนดอกทั้งเมา บุญบ้านเฮาเนอขาจังได้มาห้อมตุ่มเห็นแฟนแฟนแฟนหุ่มใจนางก็อบอุ่น กราบขอบคุณ ทุกท่านวันนี้ที่มวนยิน และจังว่ามือนี่สิ้นสิบินตาลากาบเครื่องประดับบนเวที หมู่พวงมาไล่หอย เห็นเป็นย้อยเป็นปุ่มเป็นซุ้มขอลากร ล้ำจนอิดจนอ่อน เองกะลดลอยลาขาก้าวยังบ่ไหว ลาลาก็น่าได้ไทยอาจารย์ใหญ่อยู่ในงานเป็นประธานปกครองให้อยู่ดีมีนาทหารไทยใจกล้าต่อชดอรักษาด่าน จงมีความเบิกบาน รวยสู่คนจนยาพอ ขอลาเดิน คู่สู่คนจน ทางสวย โอ้ยนอ โอ้ยลันนาม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณบริษัทโรสมีเดีย ขอบคุณเฮียพีรพล ขอบคุณซอวัฒนี และก็ฝากหมอลำคณะ ดอกฟ้าเพชรภูพานสู่ออมใจพี่น้องแฟนเพลงทั่วประเทศน้ำแนเด้อขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ ฟังเสียงแคน แล่นต่อยต่อยแล่นแปล สุขใจแท้เมื่อได้ฟังยังคิดถึงสุดสะเนนเสียงแคนเป่ามาเคล้า คลึง เฝ้ารำพึงถึงคนไกลใจอาวรณ์ และคิดเห็นตอนสองเฮานั้นเคยสัญญาต่อกัน อายยังจำได้บ่ ยันแต่ลงคำเบาและยันแต่สาวผู้คอยเกิดละเมอทา อยู่ผู้เดียวแน่นอน โอ้ยนะโอ้ยนอ โอ้ยละนา เสียงแคนแตรเล่นต่อยฟังเสียงต่อยเล่นแตรมามวนกับแค่นอใจ อ่อนซอนเดจังแมนอ่อนตอนลายมันเสียงแคนผู้ใดเป้ามาสื่นใจอยู่วอนวีวอนอ่อนซอนเดจังแมนมวนเอาหายฟังแล้วคิดทอดอายคนที่ไกลจากจอนเสียงแคนแต่เล่นต่อยฟังเสียงต่อยเล่นแต่ดังแอวมาอยู่บนวอนถ้าขีดใจอีกคนให้หำพรมีแต่เสียงแคนอ่อนบอกว่าคิดฮอดนาง ใจเคยตั้งอย่าลืมทางเด้อพี่ใจเคยตั้งอย่าลืมทางเด้อพี่คนรออยู่ทางนี้รออยู่ทางนี้รอไอตามมาไอบอกว่าสิมาพบมาเจอใจก็ยังรอเธออย่างคำใจเบาเสียงแค่เจ้ามาห่าวคักเอานี้เสียงแค่เจ้ามาห่าวคักเอานี้ขึ้นยังไงจังสี่คิดว่าได้แต่กี่มีไอนางนำเสียงแค่ยำบอกว่าหักตามสายบอกใส่ลมส่งไปหาคนทางนั้น เสียงหวานหวานฝ่าผ่านสายลมมาวอนวอนเป็นตาอ่อนซอนเมื่อได้ฟังยามใดคือจังมนมาตำต้องคอยสะกิดหัวใจ ให้คิดฮอดอายคนที่ใกล้บ้านเฮาฟังเสียงแค้นเจ้าเจ้าเลี้ยวตรอยเล่นแตรมือให้นอสิมาแว คืนกลับมาส่งข่าวจากใจคนคอยคอยอายกลับมาบ้านเฮาอยากให้ไอ้คืนมาเป่าแค่น้อยต่อยเล่นแตร ต่อยผู้เล่นแตรฟังเสียงแตรผู้เล่นแตร ใจจริงแท้บ่พันแปรปิดไปใจจริงแท้บ่พันแปรปิดไปใจยังรอแต่อายใจยังรอแต่อายและปลองได้บ่ลืมเสียงตึมตึมละเป่าตรงตำลมเสียงตึมตึมละเป่าตรงตำลมย่านแต่ความปักลมยังห่างไกลไล่นอ บัดหากไกล โอ้ยไล่น้อง อ่อนอีละอีอีอ่อนอลงมนเสียงต่อเมื่อได้ฟังยามใด ออดอ่อนเสียงซอบาใจ จากแฟนผู้ใดผู้สีส่งตามลม อยากแย่และอยากมาเห็นหน้า คนคอยเขาท่าอยากเห็นหนุ่มตากลม แววแต่เสียงสีซอปากลม แววแต่เสียงสีซอปากลมอยากพออยากชมและคือสิเป็นบุญตา คนคอยท่าเขาหลงมนต์ไอพีคอยท่าเขาหลงมนต์ไอพีคือยังไงมือนี้พอซอไอส่งมาเหมือนกับว่าโดนนะแต่งานละอย่างมาเป็นคือหลงละป่วงลำแต่เสาแต่บ้านก็คือกันเนาะพี่แต่บ้านคือกันเนาะพี่ซออุ่นซองปีพระซอไอบ่ดังหรือหักตั้งละใจเป็นไอหันยานบ่เป็นอันกินละป่วงน้ำซอไอ หมดมาใจอ่อนอีอีอ่อนเป็นตาอ่อนตอนละอ่อนอีอ่อนอี อักตายลายห่าวแฮปปี้ อักตายลายห่าวแฮปปี้จังแม่นอายสีหวานดีแท้นอ ต่อเอ้ยน้องตะมนเสียงเจ้าอยากแย่อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนสีมาเป็นเคยอีพ่อ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพ่อก็ไปอ่อนอ้อและสีซอกล่อม นอน เสียงสะอ่อนยามนอนยามนังสะอ่อนยามนอนยามนังมาเป็นบาครั้งมายามไอบ่สีเปล่าแม่พี่ที่ทรงตำลงและส่งหัวใจโคตรรอส่งซอเสียงเซอ ส่ง ซอ นอเสียงเซิง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่